โยสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ใน Rob It อีกแล้วนะเช่นเคยเหมือนเดิม วันนี้จะมี2ตัวละครที่ผมมาจะรีวิวนะ เป็นตัว ระดับ legend ตัวระดับlegend นั่นแหละ แล้วก็ตัวแบบ600เพชร ใกล้เคียงกัน600เพชรกับ625เพชรนะ วันนี้ผมจะมารีวิว2ตัวเลย ก็คือ ตัวนี้เลย Delivery แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ Magnet หรือแม่เหล็กนั่นแหละฮะ ผมจะมารีวิว2ตัวนี้นะ ตัวแรกที่ผมจะมารีวิวก็คือตัว Delivery ฮะ ความสามารถของ Delivery ก็คือ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่ากระเป๋าคุณเดินไม่ หนักหนักมากๆแล้วแบบเดินไม่ค่อยไหว คุณสามารถกดโทรศัพท์ส่งไปที่รถได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะ ความสามารถนะ แล้วก็ไอความสามารถ2กับ3มันก็คือการ ลบ cooldown ในการส่ง กระเป๋าเข้าไปที่รถนะสำหรับตัว Delivery สำหรับตัว Magnet หรือแม่เหล็กนะฮะ ความสามารถก็คือ เก็บของใกล้เคียงในรัศมี 20 stud นะ ในรัศมี 20 stud ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน20 เมตรก็ไม่ใช่มันผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะ ในระยะ 20 แล้วกันง่ายๆในความสามารถของมัน ความสามารถ2กับ3นี้ก็คือ ทำให้สามารถเก็บของได้กว้างขึ้นถ้าคุณสามารถถ้าคุณเมนตัวนี้แล้วเล่นบ่อยๆแล้วคุณปลดถึง tier 3 tier 3ใช่ไหม คุณก็จะ เป็น120นะ ความกว้างคือ120เลยนะ ไม่รู้ว่ากว้างขนาดไหนนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้สักเท่าไหร่ โอเค นะ ผมจะมารีวิว2ตัวเนี่ย ตัวแรกเลยนะที่ผมจะมาลองเล่นใน คุณผู้ดู ได้ลองเบิ่งดูนะ ก็คือ Delivery ก่อน ผมจะเอา Delivery ไปเล่นแบบง่ายๆนะ ให้แบบว่า คนที่แบบว่ากำลังเก็บเพชร โอ้ยไม่รู้จะซื้อตัวอะไรดีนะ วันนี้ผมรีวิว2ตัวเลย มาสำหรับตัวแรกเนาะ Delivery ผมจะทำให้ดูชัดๆเลยว่าความสามารถ ที่แท้จริงอ่ะ ไม่ใช่ ผมจะทำให้ดูชัดๆเลยว่ามันคือมันการส่งกระเป๋ายังไง มาลองกันเลยนะ รวดเร็ว ขึ้นไปข้างบนสวย โดให้หมด คือ ที่ผมเล่นมาประมาณแบบหลายตากับตัว Delivery นะผมบอกเลยว่า เล่นโคตรง่าย ยิง ตั้งแต่ผมเล่นมาแบบบ่อยๆตัวนี้ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายจัดๆแทบไม่ต้องกลับไปที่รถเลยเพราะโยนกระเป๋าอะเนี่ยเราก็เก็บกระเป๋าเต็มช่างแม่ง เก็บเรื่อยๆฮะ เนี่ยขโมยชักโครก ขโมยหมดเนี่ย ตัวมันง่ายฮะโคตรง่ายเลย เฮ้ยเก็บดิเอ้ย เฮ้ยไม่เห็นได้ไงพูดจริงนะเนี่ย นี่นะเดี๋ยวเราไม่ต้องไปไหนเลยฮะ เก็บให้หมด เก็บให้หมด เห็นไหมกระเป๋าเริ่มใหญ่เลยใช่ไหม ใครสนฮะ ฟาร์มต่อ ยังเดินได้ก็ฟาร์มต่อฮะเพราะตัวมันแบบขี้โกงมากๆ ผมให้ tier S เลยนะตัวเนี้ย เอาให้หมด ไม่ไหวเลยใช่ไหม ใช้โทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์ใช่ไหม ส่งไป ไง ง่าย บอกเลยว่าโคตรง่าย เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่มีอะไร เฮ้ยเจอเคย อันนี้เล่นง่ายนะผมไม่ได้เล่นระดับยากนะแค่แบบว่ามารีวิวให้คุณผู้ดูดูว่า มีเพชรอยู่เท่านี้ ซื้อตัวอะไรดีนะมีเพชรอยู่600เม็ด600กว่าเม็ดใช่ไหม ไม่รู้ซื้อตัวอะไรดีเนี่ยผมก็เลยแบบทำคลิปมาโชว์เลย5เม็ด รูปโลก หรืออะไร ยังไม่ได้เกี่ยวอะไร ครบแล้ว เฮ้ยหนักใช่ไหมกดใช้เนี่ย ง่ายๆเลยฮะ นี่ ความง่ายของตัวนี้ เป็นไง มาตัวต่อไป แมกเนต มา ตัวแมกเนตตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองเลย เหมือนเดิมหนึ่งคนสตาร์ทโต ทำเหมือนเดิม ความสามารถ ผมไม่แน่ใจว่าความสามารถของมันคือเก็บ ของใกล้ๆที่เป็นประเภทเดียวกันไหมหรือไง เดี๋ยวหาของให้มันใกล้ๆก่อนนะ เก็บก่อนเก็บพวกนี้กัน คีย์การ์ดเหรอไปทำอะไรอ่ะ เก็บพวกนี้ก่อน นี่แล้วอ่ะดู นี่เห็นไหม มันจะเก็บ ของได้ใกล้ๆรัศมี20อ่ะคือแม่ง ไม่รู้ว่าต้องเป็นของประเภทเดียวกันด้วยไหมนะแต่ไม่แบบ ระยะแค่20อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ถึงไหมนี่ถึงไหม ไม่ถึงเห็นไหม แม่งแบบต้องติดกันเลยเว้ย โอ้คือแม่งต้องติดกันเลยอ่ะถึงจะแบบว่าเก็บรวดเดียวอ่ะพร้อมกันเนี่ย คือแม่งระยะแม่งสั้นมาก เดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อน เก็บมา เดี๋ยวอะไรนี่เก็บให้หมด โอ้ยกระเป๋าโคตรหนัก ทุบเลย หนักมาก โอเค มาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า ผมแนะนำตัวไหนดี ที่ผมจะแนะนำเลยนะผมให้ Delivery ฮะ TS ครับผม TS เลยโอ้นี้ เล่นง่ายไม่ต้องกลับแบบไม่ต้องกลับไปกลับมาที่รถอ่ะไม่เล่นง่ายมากเก็บเต็มแบบเต็มมากๆแล้วก็แบบ โยนเอาโทรศัพท์โยนเข้าไปที่รถแบบ ส่งไปที่รถเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบวิ่งไปที่รถไง นะสำหรับตัวนี้ผมแนะนำให้ตัวนี้เลยถ้าใครเก็บเพชรถึง600นะผมให้ซื้อตัวนี้ก่อน เพราะเล่นง่ายเล่นง่ายโคตรๆบอกเลยนะสำหรับ Delivery นะ ส่วน Magnet เหรอแม่เหล็ก มันก็ดีนะแต่เลยนะรัศมีมันน้อยเกินไป20นี่คือแบบแทบจะแนบกันเลยนะของต้องแบบว่าใกล้กันเลย ถึงจะเก็บพร้อมกัน เหมือนที่ผมเก็บถุงเงินกับตู้เซฟอะเก็บพร้อมกันเนี่ยมันต้องแบบของแบบแทบจะสนิทกันเลยอะอย่างนั้นอะมันถึงจะเก็บรวดเดียวเลยนะรัศมีมันน้อยมากๆผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าปลดเป็นรัศมี120มันอาจจะเก่งก็ได้นะสำหรับตัวนี้นะ ใครอยากลองซื้อมาเล่นก็ตามใจที่ตัวเองอยากเล่นเลยฮะสำหรับ อันนี้นะถ้าบอกว่าถามผมนะผมแนะนำให้เป็น Delivery นะ ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็นะไม่มีอะไรนะครับสองตัวที่ผมมารีวิววันนี้ก็แบบว่าใครคิดได้แล้วว่าเอ้ยจะซื้อตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้นะ ก็แบบว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมแนะนำสองตัวนี้นะถ้าแบบว่าใครมี600เพชร ไม่ใช่แนะนำสองตัวนี้ผมบอกว่าผมแนะนำ Delivery นะMagnet ก็เล่นได้ฮะแต่ผมว่ามันสู้ Delivery ไม่ได้นะสำหรับผมนะผมไม่ Delivery ไม่แบบ ราศีเยอะกว่าฮะผม โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม เจอกันคลิปหน้า ผมอาจจะมารีวิว Angel หรือว่าตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้ที่เป็นหัว Astro อ่ะผมจำไม่ได้อาจจะเป็นสองตัวนั้นก็ได้หรือว่าสักตัวหนึ่งในสองตัวนั้นแหละ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมเจอกันบ๊ายบาย